ครับ สวัสดีครับ สวัสดียามค่ำ โอ้เก่งเกิดมาซ่อมครับผม สวัสดีพี่น้อง FC วัยรุ่นทั้งหลายนะ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับวันอาทิตย์ก็ทำงาน เสร็จแล้วนะครับ ตรงฟง ตรงฟง เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับ เครื่องยนต์ เทสเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับกำลังเร่งงานก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดู ปกติดีครับ ใช้ได้น้ำไม่ดัน เดี๋ยวเปลี่ยนน็อตล้อครับ เปลี่ยนน็อตล้อ น็อตมันสั้น เปลี่ยนหมดเลย4ล้อแล้วถ่ายน้ำมันเครื่อง มันเกียร์เมืองท้ายทีเดียวเลย ก็หมดแล้ววันนี้งานมันหลายคันนะเลยไม่ได้ถ่าย มีมาล้างท่อลงท่อร่วมด้วย เสร็จเรียบร้อยน้ำไม่ดันใช้ได้ผ่าน เดี๋ยวทำเสร็จเปลี่ยนน็อตลงน็อตล้อเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เสร็จเดี๋ยวจะเอาไปวิ่งเล่นใช้งานสักพักนึง เอาให้แบบให้ชัวร์ไปเลย นะครับ ทีนี้ก็ไม่มีอะไรทำครับนี่ มาบ ลุงแดงครับ ลุงแดงถึง เปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์แต่ถ่ายน้ำมันเกียร์ไปแล้ว นี่น้ำมันเครื่องที่ใช้นะครับ ผมใช้ตัวนี้ครับเอ้ยลุงแดงนี่ โอ้สุดยอด4 ลิตรไม่พอครับต้องซื้ออีกลิตรหนึ่ง200 บาทนะครับแค่ลิตรเดียวอันนี้4 ลิตรคิดดูเท่าไหร่ น้ำมันเกียร์ครับตัวนี้ เนี่ยน้ำมันเกียร์ทั้งนั้นเลยนะครับที่ผมถ่ายของผมทั้งนั้นเลยรถคันนี้ทั้งนั้นเลย ถ่ายไป3เที่ยวแล้วจนกว่ามันจะใสไม่ต้องไปฝัด ฝัดไปก็เสียของเปล่า วิ่งแล้วครับเติมเสร็จวิ่งวิ่งไปสักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็มาถ่ายใหม่ ถ่ายวนไปอย่างเงี้ยตอนนี้ใสเรียบร้อยแล้วใช้ได้แล้วอันนี้ก็เติมใส่เลย เสียดายของไปฝัดอ่ะ เอาแบบบ้านๆนี่ครับลูกทุ่งลูกทุ่งนี่แหละ แล้วก็ถอดอ่างมาล้างก็ใช้ได้นะ เดี๋ยว กำลังถ่ายอยู่เดี๋ยวเติมน้ำมันเครื่องให้ดู นี่ ถ่ายเสร็จแล้วนะครับ ของผมก็เติมมาแบบนี้ครับง่ายๆตวงเอา ตอนเราถ่ายออกมาเสร็จใส่กระมังเสร็จอะไรเงี้ยใส่ถาดใส่กระมัง พอถ่ายเสร็จปุ๊บมันออกมาหมดปุ๊บแล้วก็ เอาของเก่านะครับมาตวงตัวนี้ก่อน ตวงตัวนี้เสร็จปุ๊บ ได้แค่ไหนแล้วก็เอาของใหม่เนี่ย ตวงให้ได้เท่าเดิมแล้วก็เติมคืน ผมก็เติมเงี้ยครับแบบง่ายๆไม่ต้องไปคิดอะไรมันมากมายไม่ต้องไปคิดเยอะ อร่อย <laughs> อร่อยรับทานง่าย เอ้ย นี่ เดี๋ยวมีผู้ช่วยด้วย
มา ช่วยจับกล้อง
นี่ครับเป็นเครื่องเจนะครับที่ว่าเป็นเกียร์ออโต้เนี่ย นี่ครับ เติมตรงนี้เลยครับที่รูที่วัด นี่อุปกรณ์เติมครับง่ายๆครับสายยาง กลวยนี่ เอาแบบง่ายๆเลยไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปคิดเยอะ เอาเติม เทเบาๆเลยไม่ต้องรีบ นั่นเรียบร้อยเมียโทรตาม
ใครวะ
<laughs> พอเติมปุ๊บโทรศัพท์เข้าโอ้โหเนี่ยแม่งสุดยอด
ทำไม จริงๆเนี่ย
เติมเสร็จแล้วครับนี่ครับเติมอยู่นี่ครับ เขียนว่า Transmission เป็นเครื่องเจฝาขาวนะครับคันนี้ จะใช้อยู่ที่3 ลิตรครึ่ง ตวงแล้วประมาณ3 ลิตรครึ่งก็มันออกมาแค่นั้นจริงๆมันเยอะกว่านั้นนะครับถ้าฝัดนี่มันจะได้เยอะ กว่านั้นนะครับ อันนี้ก็คือผมทำเองนะครับแบบ ก็แต่ถ้าเอาให้ดีก็ฝัดชิ่งนะครับ แต่คันนี้ผมไม่ฝัดนะครับผมก็คือถอดอ่างมาล้างเปลี่ยนไส้กรองกรองน้ำมันเกียร์ แล้วก็ พอผมเติมเสร็จก็ใช้งานนะใช้งานสักประมาณ อาทิตย์หนึ่งอะไม่ถึงอาทิตย์ด้วย วิ่งสักสามรอบ แล้วผมก็มาปล่อยออกแต่อันนี้คือนี่เป็นรอบที่4แล้วนะครับที่ผมปล่อยทิ้ง รอบที่4นะแต่ไม่ต้องถอดอ่างนะครับแล้วก็ ขึ้นห้อยสตาร์ทเครื่องให้มันปั่นแล้วก็ดับเครื่องให้มันไหลออกเอง อาจจะเป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องนะอันนี้มันของผมทำเองนะครับ แต่ถ้าเป็นรถลูกค้าก็จะทำอีกอย่างนะครับก็คืออย่างน้อยก็ต้องมี8 ลิตรนะครับของรถลูกค้า2 แกลลอนนะครับน้ำมันเกียร์ ถ้าเป็นพวกเครื่องตระกูลพวกนี้พวกเกียร์ออโต้หรือว่าพวกฟอร์จูเนอร์อะไรพวกเกียร์ใหญ่ๆอ่ะ เพราะมันจะอยู่ใน torque ด้วยหลายลิตรนะครับมันจะไม่หมดนะครับ ถ้าถ่ายแบบเฉยๆเหมือนถ่ายน้ำมันเครื่องอ่ะมันจะไม่หมดนะครับมันจะเอาน้ำมันใหม่ไปปนกับน้ำมันเก่า แต่ถ้ายอมเสีย เงิน flushing นี่ก็จะดีเรื่อง น้ำมันเกียร์เนี่ยจะสะอาดนะครับ เขาก็เอาของใหม่ครับไปไล่ของเก่า แต่มันก็คุ้มกับเงินที่เสียครับเพราะมันอาจจะใช้ได้อีกนานแต่ถ้าเกิดคนที่ ใช้มาเป็นแสนโลแล้วเอาไปฝัดเอาไปถ่ายครับอาจจะมีปัญหาเลยนะครับเกียร์ คืออันนั้นมันคือมันระยะสุดท้ายแล้วเหมือนคนป่วยระยะสุดท้ายอ่ะให้ทำยังไงให้เสียเงินเท่าไหร่ก็ อาจจะ ไม่กลับมาไม่หายเหมือนเดิมครับอาจจะหนักหรือว่าเสียชีวิตไปเลยก็ได้ถ้าเป็นคนนะครับ เกียร์ออโต้ก็เหมือนกันนะครับถ้าเราดูแลตั้งแต่ทีแรกดูแลดีๆนะครับมันจะไม่เสีย แต่ถ่ายบ่อยเกินมันก็ไม่ดีนะครับมันเปลืองค่าใช้จ่าย ของผมนี่ให้ลูกค้าถ่ายสักประมาณ 40,000 โลก็ถ่ายทิ้งแล้ว 40,000 โล ดันออกจนหมดไส้หมดพุงนะครับ แต่ไม่ได้ฝันนะครับ ดันออก ใช้วิธีดันดูดแล้วก็ดันออก ก็เป็น เฉพาะที่ผมทำนะครับ อันนี้เฉพาะที่ผมทำแต่ละคนก็ต่างกันครับทำต่างกัน ผมเอาออกให้ได้มากที่สุดอ่ะ7 ลิตรกว่านี่ผมเติมได้ แบบเติมแบบว่าไม่มีเหลือเลยนะครับ ถ้าไล่กันจริงๆเนี่ย ถ้าเป็นพวกเกียร์ตระกูลพวกไอซินอะไรพวกนั้นอ่ะ เดี๋ยวนี่เดี๋ยวเสร็จแล้วเติมน้ำมันเสร็จแล้ว แล้วก็ รอบนี้ก็คือที่ผมถ่ายออกมานี่ก็คือใสแล้วนะครับ แต่รอบนี้ก็คือถ่ายแล้วก็เติมใหม่เพราะว่ามันมีน้ำมันเกียร์อยู่ก็ไหนๆก็อยู่แล้วก็เลยถ่าย ก็เดี๋ยวจะใช้เดี๋ยวจะเติมน้ำมันเครื่องต่อเลยนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ยเติมน้ำมันเสร็จแล้วครับพี่น้อง <laughs> ตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ อันนี้ผมก็จะใช้แต่ตัวนี้ตลอดเลยครับ มันยังไงอ่ะมันแพงอ่ะ แต่มันก็สะอาดดีนะไส้ใน บางคนก็ใช้บางจากนะโอเคอยู่ ตัวนี้ก็ ถ่ายหลายรอบแล้วนะครับ คันนี้มัน 5,000 โลผมถ่ายทีหนึ่ง มันก็อาจจะเสียดายน้ำมันหน่อยนะครับแต่เราเอาแบบสบายใจ รถไม่ว่าจะเป็นรถยกหรือว่ารถที่ผมใช้เนี่ยพวกเนี้ยผมก็ถ่ายประมาณ 5-6,000 โลผมก็ถ่ายทิ้ง ยิ่งถ้าเป็นดีเซลนี่แป๊บเดียวครับผมถ่ายทิ้งแล้วอันคันนี้มันใช้แต่น้ำมันนะครับไม่ได้ใช้แก๊ส ใช้แต่น้ำมันล้วนเลย ก็เดี๋ยว สตาร์ทเครื่องให้น้ำมันมันขึ้นแล้วก็ เช็คระบบอีกทีนึงนะครับ รอบค่ำครับรอบค่ำรอบค่ำ นี่ สตาร์ทเครื่องก่อน มืดตึบ มองแล้วไม่เห็นเลย แป๊บแป๊บฝาบนี่สตาร์ทตึ้ม น้ำมันขึ้นแล้ว โอ้โหมองอะไรไม่เห็นเลย พอถ่ายน้ำมันเกียร์เสร็จแล้วก็ มาเข้าเกียร์ ไล่น้ำมันให้มันเข้าระบบนะครับ ไล่ทุกเกียร์เลย ไม่ใช่เติมเสร็จแล้วเอาไปวิ่งนะครับ มันต้องมาไล่ให้มันน้ำมันมันวิ่งเข้าระบบก่อน ดีครับเกียร์ลูกนี้มันดี ที่ว่ามันไม่กระตุกเลยนะครับ ใส่เกียร์เนี่ยแบบอันนี้เกียร์ว่างนะตบเนี่ยแบบ ไม่มีกระตุกเลยนิ่มเลย บางคันนี่กระตุกนะครับแก้วเกียร์ปุ๊บกระตุกตึก อันนั้นอาจจะเกียร์ไม่สมบูรณ์หรือว่าระบบไฟรวนนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูก้านวัดน้ำมันเกียร์กัน วัดกันยังไง นี่นะครับนี่จะเป็นก้านวัดน้ำมันเกียร์อันนี้รุ่นเก่านะครับรุ่นเก่านี่ โอ้โหกล้องมองไม่เห็นแล้วอ่ะ นี่ครับ Transmission Fuel มันจะมีตัวนี้นะครับเนี่ย มันจะเขียนบอกนะครับ ด้านนี้มันมองไม่ชัดนะครับ นี่ฟูเครื่องเย็น หนักเลยทีนี้นี่ครับ ฟูนี่เครื่องเย็นนะครับขีด2ขีดล่างเนี่ย ตอนน้ำมันเกียร์มันเย็นนะครับ แต่อีก2ขีดบนนี้จะเป็นฮอตนะครับมันเขียนว่าฮอต ก็คือเครื่องร้อนนะครับ เครื่องร้อนแต่ตอนนี้เครื่องมันเย็นอยู่ น้ำมันเกียร์มันยังเย็นอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะวัดกันนะครับเสียบเข้าไปก็คือเวลาวัดเกียร์ วัดน้ำมันเกียร์โตโยต้านะครับอันนี้รุ่นเก่านะครับรุ่นเก่ารุ่นหลายปีแล้ว สตาร์ทเครื่องนะครับสตาร์ทเครื่องแล้วค่อยวัดนะครับไม่ใช่วัดตอนเครื่องดับนะครับ เสียบให้สุดนะครับเสียบให้สุด แล้วก็ดึงขึ้นมานะครับเอามาดูปั๊บ อยู่ตรงไหนเอ่ย นี่ครับ จะอยู่ช่วง cool นะครับ ยังไม่ถึง hot นะครับ ก็ประมาณนี้ครับคร่าวๆ ให้อยู่ในขีดในเกณฑ์ที่ว่าระหว่าง cool กับ hot นะฮะ ก็ใช้ได้ครับ เดี๋ยวเวลาน้ำมันเกียร์มันร้อนนะครับมันจะขึ้นมาอยู่บนขีดบนเลย ขีด hot เลยนะครับเพราะว่าน้ำมันเกียร์ออโต้เนี่ย พอเวลาความร้อนมันสูงเนี่ยมันจะขยายตัวนะครับ ไม่ใช่ว่าเครื่องเย็นแล้วเติมแล้วอยู่ในตำแหน่งขีด hot เลยอ่ะ เวลาเราติดเครื่องสตาร์ทเครื่องวัดน้ำมันเกียร์เนี่ยแล้วถ้ามันอยู่ขีด hot เลยก็คือ เวลามัน ร้อนนะครับมันจะกลายเป็นน้ำมันเกินนะครับ มันจะกลายเป็นน้ำมันเกิน อันนี้เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นเรื่องทั่วไปที่ ต้องรู้เอาไว้บ้างนะครับ มันเกินมันก็ไม่เป็นไรนะครับ คนเขาใช้บางคนก็ว่าเกินมันก็ไม่เป็นไรครับ แต่ให้มันอยู่แบบตามที่เขากำหนดดีที่สุดนะ เพราะเครื่องคันนี้มีออยเกียร์ด้วยนะครับ ออยเกียร์อยู่ใต้ท้องรถนะครับ ผมติดตั้งไว้ใต้ท้องรถ ใหญ่มาก เพราะว่าผมปล่อยน้ำมันทิ้งออกหมดแล้ว ปล่อยน้ำมันที่มันค้างในออยเกียร์ทิ้งอยู่หมดแล้ว คันนี้ไม่ได้ไม่เพราะว่าไม่ได้ต่อออยเกียร์เข้ากับระบบน้ำนะครับคันนี้ผมเดินเอาไว้ใต้ท้อง ก็มันก็พอช่วยได้นะครับ มันก็ไม่ได้ 100% นะแต่ก็ช่วยได้อยู่มีพัดลมอยู่ใต้ท้องด้วยตัวเล็ก ติดกับออยเกียร์อยู่ ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ทุกอย่างอยู่ที่ความตั้งใจทำงานครับ เอาใจใส่งานนะครับ ขอบคุณนะครับ ช่วยติดตาม รับชมคลิปของ ผมด้วยนะครับ ช่างเก่งเกิดมาซ่อม ก.เก่งเกิดมาซ่อมนะครับผม ฝากนะครับ เดี๋ยวถ้าว่างๆเดี๋ยวจะมี ว่าจะถ่ายคลิปพวก ชุดเฟืองท้าย อะไหล่ต่างๆ หรือว่าวิธีการถอดอะไรต่างๆเดี๋ยวผมจะทำคลิปนะครับช่วงนี้งานมันยุ่งมากเลยทำคนเดียวเลยไม่ได้ทำคลิปให้พี่ๆดูกันนะครับ ต้องขอบคุณและขออภัยด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับค่ำคืนนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ